เขาหยุดร้องสักทีเถอะมามีปวดประสาทไปหมดแล้ว Stop crying now. สวัสดีค่ะ Teacher ตี้จาก Funtime English Club Chonburi ค่ะ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับประโยคง่ายๆ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปพูดกับลูกๆได้นะคะ วันนี้ Teacher ตี้มีประโยคที่น่าสนใจมากๆมาฝากเลยค่ะ เป็นประโยคจากโพสต์นี้ค่ะคำพูดเชิงบวก ก่อนที่จะพูด เราก็ต้องหายใจลึกๆก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ปรับอารมณ์ตัวเองให้เบาลงอย่าไปโกรธตามลูกนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเสียง นิ่งๆ อ่อนโยน อย่าใช้การตะคอกนะคะ เราไปดูประโยคแรกกันเลยค่ะ เราต้องการจะบอกลูกว่าอย่าเพิ่งมาขัดหม่ามี้ได้ไหมอย่าเพิ่งมาขัดแม่ได้ไหมลูก Don't interrupt me. Don't interrupt me.
No, no.
เราลองปรับเป็นประโยคนี้ดูนะคะคุณพ่อคุณแม่ Please wait until I finish talking. Please wait until I finish talking. ก็คือเราลองปรับว่าอย่าเพิ่งมาขัดมามีเป็น รอก่อนนะลูก คุณมามีคุยเสร็จ แล้วเดี๋ยวคุณมามีจะกลับมาหาลูกนะ Don't get upset.
No, no.
เราจะบอกลูกว่าอย่าไปเสียใจเลยลูก Don't get upset มันก็ดูรุนแรงไปนิดนะคะ เราลองเปลี่ยนเป็น It's okay to feel bad. It's okay to feel bad. หรือเราต้องการจะบอกว่า อย่าพูดกับมามีแบบนี้นะ Don't talk to me like that. Don't talk to me like that.
No, no.
ลองเปลี่ยนมาเป็น Please use kind word. Please use kind word. หรือเราต้องการจะบอกเขาหยุดร้องสักทีเถอะมามีปวดประสาทไปหมดแล้ว Stop crying now.
No, no.
มันก็ดูเป็นประโยคที่รุนแรงไปนะคะ เราลองปรับมาเป็นประโยคนี้ดูค่ะคุณพ่อคุณแม่ Come here, baby. I know you are sad. เจอประโยคนี้เข้าไปนะคะ เด็กๆก็จะแบบเข้ามาหาเราเข้ามากอดแล้วเขาก็จะหยุดร้องไห้ได้ง่ายกว่าที่เราจะพูดว่า Stop crying now หรือเสียงดังเหลือเกินลูก Stop yelling.
No, no.
ลองเปลี่ยนเป็น Quiet voice please หรือ Could you use softer voice please หรือ Keep your voice down please. เติม please เข้าไปทุกอย่างจะดีค่ะ หรือเด็กๆ เวลาตึงตังเขาก็จะปิดประตูดังๆนะคะ Don't slam the door เราสวนกลับไปเลย
No, no.
นะคะ เราลองเปลี่ยนเป็นประโยคนี้ค่ะ Please close the door gently. Please close the door gently.
หรือร้องเยอะเหลือเกิน Are you done crying? Are you done crying?
No, no.
ลองปรับเป็นว่า I'm here for you. Let me give you a hug. I'm here for you. Let me give you a hug. เห็นไหมคะคุณพ่อคุณแม่ มันมีประโยคให้เราเลือกใช้มากมายเลยค่ะ เลือกใช้ประโยคเชิงบวกพูดกับลูกๆนะคะ เขาจะหยุดร้องหรือเขาจะทำตามที่เราพูดได้ง่ายกว่าที่เราใส่อารมณ์เข้าไปนะคะ ยังไงก็ ลองนำประโยคเหล่านี้ไปใช้กันดูนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ หรือว่ากด follow page ได้เลยคุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่พลาดข่าวสารใดๆ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ